เปล่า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  อันนี้เป็นเค้กไอศกรีมเขาจะกินก่อนจะน่าย อ่ะ
กระจายคนมือคนมือบ่ต้องใช้ช้อนและใช้มือเอา
เอามาจิ้มเนาะ
เก็บเก็บ
Happy birthday ของใครเนี่ย
ของเกม แน่ยังก่อนเลย
ยืมช้อน ขยะมาจิ้มเลย
เอามาจิ้มก่อน
เกมเกมเกม
บอกว่าอยากได้เฟอร์บี้เฟอร์บี้เฟอร์บี้
เฮ้ยไหนไหนจิ้มเลย
อร่อยดี
อร่อย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ยนี่เลยกินเลยอ่ะ
นี่คือการสบาปามกันนะครับถ่ายทอดสดจากกระสุนแก้ว
เอาเลยเอาเลยเนี่ยมาเลยเนี่ย
ขอมาขอมาขอมา
อีถึงอย่าง
ขอยืมช้อนหน่อยสิ
เบียร์เลยอ่ะได้กินใครกัน
ตักนะครับแล้วก็
เออของกินอันนี้ของเนาะ
นี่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 
หมอน แบงมือแบลที่ผ่ามาผ่านะ
เป็นไงบ้างครับสองจิมจู
น่าขอป้อน
มือเลยนะ
ไม่อยากเปื้อนแล้วไม่อยากเปื้อนเลย ไม่ต้องการเปื้อน ขอยืมช้อนหน่อยไม่อยากมือเปื้อนเลย
เอามือมาเร็วนี่
อ่ะ
กินได้ปะพอกินเยอะ
ให้แน่ยังก่อนเลย
มา
ก็ข้าง